ของแขวงทางหลวงชนบทเชียงใหม่นะครับได้ชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนชาวบ้านปากกองอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ครับที่รวมตัวกันยื่นหนังสือให้พิจารณาเลื่อนแนวสำรวจสร้างถนนวงแหวนรอบสี่ ชาวบ้านหมู่บ้านปากกองหมู่ที่ห้าตำบลสารภีอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่รวมตัวกันยื่นหนังสือและเปิดเผยข้อเรียกร้องให้แขวงทางหลวงชนบทเชียงใหม่พิจารณาเลื่อนแนวสำรวจการสร้างถนนออกนอกจากออกจากหมู่บ้านปากกองหมู่ที่ห้าตามโครงการสำรวจออกแบบ ถนนสายแยกนะครับทลหนึ่งศูนย์ศูนย์หกทชชมสามศูนย์สามห้าเชียงใหม่หรือถนนวงแหวนเชียงใหม่รอบที่สี่ตอนล่างจุดตัดผ่านหมู่บ้านปากกองหมู่ที่ห้าซึ่งแขวงทางหลวงชนบทเชียงใหม่นะครับได้มีการประชุมรับฟังความคิดเห็นประชาชนไปแล้วทั้งหมดสามครั้งโดยชาวบ้านมีข้อกังวลคือต้องหาที่อยู่ใหม่ไม่น้อยกว่าสามสิบหลังคาเรือนรวมผู้เสียหายผู้ได้รับผลกระทบทั้งทางตรงทางอ้อมกว่าหนึ่งร้อยคนและเป็นห่วงวิถีชีวิตความเป็นอยู่หากมีถนนตัดผ่านจะแยกหมู่บ้านเป็นสองฝั่งทำให้สภาพความเป็นอยู่ของคนในชุมชนเปลี่ยนไปและนอกจากนี้นะครับยังกังวลเรื่องสิ่งแวดล้อมมลพิษจากฝุ่นละอองการก่อสร้างมลพิษทางเสียงจากการก่อสร้างและยานพาหนะด้านน้ำอาจส่งผลกระทบต่อทางไหลของน้ำส่งผลให้เกิดน้ำท่วมในอนาคตและบางส่วนคุณผู้ชมครับกังวลในเรื่องของการเวนคืนเพราะบ้านบางหลังเพิ่งจะยื่นกู้กับธนาคารผ่านมีภาระผูกพันหากต้องเริ่มที่ใหม่อาจจะมีไม่มีกำลังเพียงพอนะครับในการยื่นทำธุรกรรมอีกครั้ง
ทางด้านของนายจิรานุวัฒน์จันจรค่ะวิศวกรโยธาเชี่ยวชาญสำนักสำรวจและออกแบบกรมทางหลวงชนบทร่วมกับนายสมพงษ์มอนแก้วผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทเชียงใหม่ได้ร่วมกันชี้แจงทำความเข้าใจกับชาวบ้านหลังรับเรื่องร้องเรียนและรับฟังปัญหาข้อกังวลต่างๆโดยได้ชี้แจงว่าได้สำรวจเรื่องผลกระทบตามระเบียบหลักการซึ่งพื้นที่ดังกล่าวค่ะได้รับผลกระทบน้อยที่สุดหากเทียบกับแนวอื่นโดยครั้งนี้ค่ะได้มาให้รายละเอียดว่าครัวเรือนใดอยู่ในแนวเวนคืนเบื้องต้นมีที่ต้องเวนคืนทั้งหลังมี สิบสอง หลังคาเรือนโครงการนี้ค่ะเป็นโครงข่ายการขยายเครือข่ายเส้นทางสัญจรที่รองรับมาตั้งแต่ถนนเลี่ยงเมืองแม่ริมถึงถนนต้นเปาและรองรับสนามบินแห่งที่สองของเชียงใหม่เพื่อการพัฒนาด้านเศรษฐกิจอย่างไรก็ตามค่ะจะได้รับเอาความคิดเห็นทั้งหมดในทุกเวทีที่พูดคุยกันมาประมวลผลและทบทวนวิเคราะห์และหาทางออกร่วมกันเพื่อคลายความกังวลให้กับชาวบ้านและดำเนินโครงการต่อโดยส่งผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่ให้น้อยที่สุดค่ะ
คงต้องติดตามกันต่อคุณผู้ชมครับเพราะว่าทางหลวงเองก็